สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 23 ตุลาคมนะคะ คุณได้พลังงาน 9 เหรียญนะคะ เขาได้พลังงาน Page of Cups วันนี้นะคะ โสดสนิทเนี่ยนะคะ มีโอกาสจะได้เจอคนที่คุณรอมานานนะคะ คนที่จะมาเยียวยาจิตใจคุณนะคะ Recovery เนี่ย คุณอาจจะเคยผิดหวังมาก่อน แต่ว่าคนนี้นะเขามาเป็นเหมือนกับพระเอกหรือนางเอกขี่ม้าขาวมาในชีวิตคุณนะคะ Worth waiting for นะ คุ้มค่าแก่การรอคอยนะคะ คนคนนี้นะคะถือถ้วยมาหาคุณก็คือเขาตัดสินใจตกลงปรงใจจะเอาความรักมามอบให้กับคุณ ตัวคุณก็เป็นคนโสดที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ มองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันจะพัฒนาได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความจริงใจ มี emotion invest ทางอารมณ์นะคะ ให้แก่กันนะ ส่วนท่านไหนนะคะที่มีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันดีๆ ที่คุณสองคนได้ปรับความเข้าใจกันนะ ได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ ก็มันจะคุ้มค่าแก่การรอคอยนะ ถ้าใครมีปัญหากันเนี่ยได้เคลียร์ใจแน่นอนนะคะ Recovery นะ